รอบรั้วปีศาจแดงผ่านพ้นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับ กับผลงานของเอริค เทนฮากและลูกทีม ที่ร่วมกันหักด่านทีมรองบาร์นสลีย์ในเกมลีกคัพรอบ 3 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ด้วยสกอร์ขาดลอยมโหฬาร 7-0 ต่อหน้าต่อตาแฟนบอลในโรงละครแห่งความฝัน แม้คู่ต่อสู้อย่างบาร์นสลีย์จะมีชื่อชั้นที่เล็กกว่ามาก เป็นสโมสรที่มาจากระดับลีกวันหรือเทียบเท่าดิวิชั่น 3 ของประเทศ เทียบอันดับในลีกกันแล้วก็คือห่างจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด 41 อันดับ ซึ่งความหมายก็คือชัยชนะที่ได้รับมานั้นก็หาใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร เพราะชื่อชั้นทีมแตกต่างกัน คุณภาพที่ห่างกัน มันก็เหมือนกับเป็นภาคบังคับอยู่แล้วว่า ทีมของเอริค เทนฮากนั้นจะแพ้ไม่ได้ทว่าสิ่งที่มันมากกว่าชัยชนะมากกว่า scoreboard ที่ออกมาขาดลอยถล่มทลาย มันมีนัยยะสำคัญ ที่ถือเป็นผลพลอยได้ที่เอริค เทนฮากกับลูกทีมของเขาเก็บเกี่ยวมาได้ด้วยนั่นเองครับ มาร์ค คลิชชี่เขียนเอาไว้ใน The Athletic confirm ว่าตัวเลข scoreboard 7-0 ถือเป็นชัยชนะที่ถล่มทลายมากที่สุดของเอริค เทนฮากนับตั้งแต่เขาเข้ามารับงานคุมทีมปีศาจแดง เพราะก่อนหน้านี้สกอร์ชนะที่ห่างมากสุดก็คือช่องห่าง 3 ประตูเท่านั้น นอกจากนั้นเกมกับบาร์นสลีย์ล่าสุดยังถือเป็นชัยชนะครั้งมโหฬารที่สุดของปีศาจแดง นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ที่เคยเอาชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 9-0 โดยเวลานั้นคุมทีมโดยโอเลกุนาโซชา อีกทั้งชัยชนะในคืนวันอังคารที่ผ่านมายังถือเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ปีศาจแดง ภายใต้การกุมบังเหียนของเอริค เทนฮากเอาชนะคู่แข่งด้วยผลต่างห่าง 5 ลูกขึ้นไป ซึ่งมีการเปรียบเทียบกันว่านี่คือสถิติที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของโอเลกุนาโซชาทั้งสิ้น 10 ครั้ง ประเด็นสำคัญที่มาร์ค คลิชชี่พยายามจะสื่อสารออกมาจากบทความของเขาที่เกี่ยวกับชัยชนะ 7-0 ของปีศาจแดงเหนือบาร์นซี่ไม่ใช่การจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลับมาแล้ว และพร้อมจะท้าทายแชมป์อะไรอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่พวกเขาจะสื่อก็คือในด้าน mood อารมณ์โทนความรู้สึกบางอย่างที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ดูจะขาดหายไปจากแมนยูไนเต็ดในหลายปีหลัง โดยเฉพาะภายใต้การทำงานของเอริค เทนฮากที่มาร์ค คลิชชี่ใช้คำว่า โดยมากแล้วเวลาแพ้หนักสุดก็คือการแพ้หมดรูปยับเยินจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์และหาได้ค่อนข้างน้อยมากที่เวลาชนะ จะชนะแบบถล่มทลายขนาดนี้ ซึ่งการที่พวกเขาสามารถเนรมิตชัยชนะเหนือฝัน 7-0 มาได้ล่าสุดนั้น มันจึงถูกมองว่าเหมือนกับการที่สโมสรแห่งนี้ได้ปลดเปลื้องพันธนาการอะไรบางอย่างที่ผูกมัดพวกเขาไว้ และอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะกำหนดโมเมนตัมฤดูกาลของปีศาจแดงหลังจากนี้ให้เป็นไปในทิศทางบวกมากขึ้น มาร์ค คลิชชี่ชี้ว่ามันอาจฟังดูเหนือฝันเกินจินตนาการนะครับ อย่างที่บอกว่าอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องนามธรรมที่จับต้องได้ยาก แต่ถามว่ามันมีจริงๆไหมในวงการฟุตบอลคำตอบก็คือ มันมีตัวอย่างที่สามารถนำมาเทียบเคียงได้จริง ๆ และเทียบเคียงได้ทั้งในบริบททั้งทีมและบริบทตัวบุคคลด้วย อาทิเช่นย้อนไปปีแรกที่เอริค เทนฮากเข้ามาทำงานในโรงละครแห่งความฝัน แฟนบอลน่าจะจำได้ดีว่าเขาพาทีมออกสตาร์ทฤดูกาล 2022-23 ด้วยการแพ้หมดรูปใน 2 เกมแรกให้กับทั้งไบรตันและเบรนท์ฟอร์ด โดยเกมหลังที่ยกพลไปเยือนบ้านเบรนท์ฟอร์ดนั้นถูกกดยับเยินกลับมาถึง 4-0 แถมที่สำคัญหลังจบเกมดังกล่าว โปรแกรมสโมสรก็หลีกทางให้เบรกทีมชาติเข้ามาคั่นกลาง แฟนบอลปีศาจแดงยอมจำได้ดีถึงความรู้สึกในระหว่างเบรกทีมชาติตอนนั้นเมื่อ 2 ปีก่อน ภายใต้กุนซือคนใหม่ว่ามันน่าหงุดหงิดน่าละเอียดใจกันขนาดไหน กับการที่ต้องรอโปรแกรมทีมกลับมาแข่งใหม่โดยแพ้มาแบบนั้น และที่สำคัญนะครับ matchday นัดที่ 3 ของซีซั่นดังกล่าวคือการเปิดบ้านรับลิเวอร์พูลอีกด้วยณเวลานั้นหลายฝ่ายก็มองกันว่าเอริก เทนฮากอาการหนักแน่ๆขนาดเปิดหัวมา 2 เกมเจอทีมไม่ใหญ่มากยังถูกสอนบอลจนความมั่นใจหดหายนับประสาอะไรกับการเจอลิเวอร์พูลที่อยู่ในยุคเยอร์เกนคล็อปที่อุดมด้วยความดุดันทว่าเกมวันที่ 23 สิงหาคมปี 2022 ที่พบกับลิเวอร์พูลนั่นแหละครับคือตัวอย่างของคำว่าจุดเปลี่ยนที่พลิกโมเมนตัมด้านอารมณ์ความรู้สึกจากที่เคยห่อเหี่ยวเป็นลบให้กลับมาสดใสเชิงบวกในพลันกับการคว้าชัยชนะ 2-1 ซึ่งแม้สกอร์จะไม่มากมายอะไรแต่ความสำคัญคือการที่มันเป็นชัยชนะเหนือคู่อริซึ่งจากนั้นมาก็เก็บชัยชนะได้ติดต่อกันอีกหลายเกมพอสมควรนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมในทางฟุตบอลด้านคำว่าทีมทั้งทีมย้อนไปที่เกมกับบาร์นซี่สิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมยังถูกนำไปใช้คาดคะเนกับผลงานการเล่นของผู้เล่นอีกหลายคนด้วยนะครับไฮไลท์หลักๆเลยก็หนีไม่พ้นมาคัส แรชฟอร์ดตัวรุกหมายเลข 10 ที่ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องฟอร์มที่ย่ำแย่มาหนักหน่วงไม่ใช่แค่เกม 2 เกมแต่คือเป็นมาข้ามปีข้ามฤดูกาลมาร์คิชี่ออกตัวว่าแน่นอนแหละมันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าการที่แรชฟอร์ดกลับมาทำประตูได้ต่อเนื่อง 3 ประตูจาก 2 เกมติดต่อกันกับคู่แข่งอย่างเซาท์แฮมป์ตันและบาร์นสลีย์นั้นหมายถึงการที่เขากลับมาสู่ลู่ทางของผู้เล่นที่กำลังจะทำผลงานได้ดีขึ้นอีกครั้งอย่างต่อเนื่องแต่มาคิชี่ยืนยันว่ามาคาแรชฟอร์ดจัดอยู่ในหมวดผู้เล่นดี1ประเภทหนึ่งซึ่งมีศักยภาพฟุตบอลยืนพื้นในระดับสูงอยู่แล้วดังนั้นขอเพียงแค่มีจุดเปลี่ยนนิดเดียวมาสะกิดเป็นเชื้อไฟผู้เล่นประเภทนี้ก็พร้อมที่จะกลับมา run ฟอร์มงดงามต่อเนื่องและรักษามาตรฐานไว้ได้ไม่ยากเช่นเดียวกับอันโตนี่ที่ศักยภาพอาจจะไม่ถึงชั้นระดับเดียวกับมาคาแรชฟอร์ดแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่ผู้เล่น2คนนี้เจอคล้ายกันนั่นคือการสูญเสียความมั่นใจในตัวเองแล้วต่อยอดมาเป็นการที่ผู้คนเสียศรัทธาในตัวพวกเขาซึ่งพวกเขาก็ต่อสู้กับแรงกดทับอะไรต่างๆเหล่านี้มาตลอดสำหรับเคสอันโตนี่นั้นเขาทำประตูได้จากลูกจุดโทษซึ่งตัวเขาเป็นคนเรียกให้ทีมได้ในครึ่งเวลาแรกโดยเบื้องหลังเรื่องราวที่เขาได้รับมอบหมายหน้าที่ตรงนี้ทางที่จริงๆต้องเป็นมาคัส แรชฟอร์ดนั้นก็เป็นเพราะคาเซมิโร่รุ่นพี่คนชาติเดียวกันที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมเป็นคนต้นคิดได้การพี่ให้น้องด้วยการขอบอลจากมาคัส แรชฟอร์ดเพื่อให้กับอันโตนี่ได้รับหน้าที่สังหารลูกโทษเพราะอยากเห็นรุ่นน้องเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับมาโดยที่ตัวของมาคัส แรชฟอร์ดเองก็ยินดีด้วยความเต็มใจยิ่งนะครับซึ่งจุดนี้เองที่มันสะท้อนสภาพจิตใจภายในสโมสรที่บุคลากรมีความเข้าอกเข้าใจกันและกันและอาจพูดได้ด้วยครับว่าตัวของมาคัส แรชฟอร์ดเองก็น่าจะเข้าใจหัวอกของอันโตนี่ดีไม่น้อยเพราะก็ตกอยู่ในสภาพใกล้เคียงกันมาหลายเดือนเอริก เทนฮากเองก็พูดถึงเรื่องความโอบอ้อมอารีแบ่งปันกันในจุดโทษที่ได้มานี้ว่าพวกเขาให้โอกาสกันและกันในการทำประตูโดยเฉพาะจากจุดโทษแบบนั้นในภาวะที่แอนโทนีต้องการฟื้นฟูความมั่นใจมันชัดเจนมากๆว่าพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกันและเข้าใจกันและกันได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีผู้เล่นอีกคนที่ถูกพูดถึงเยอะมากแม้ไม่มีชื่อขึ้น scoreboard เลยแม้แต่ลูกเดียวนั่นคือมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอุรุกวัยที่ได้รับโอกาสประเดิมตัวจริงชุดปีศาจแดงเกมนี้เป็นเกมแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจากเปแอสเช โดยเจ้าตัวมีการเล่นในแนวทางที่ชัดเจนเลยว่าขาดหายไปจากเกมของปีศาจแดงอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดเด่นในการเล่นของอูกาเต้ที่กลายเป็นส่วนเสริมสนับสนุนชั้นดีในการทำให้ผู้เล่นรายล้อมคนอื่นๆในแดนกลางสามารถทำงานได้อย่างอิสระและสบายใจมากขึ้น นั่นคือการที่อูกาเต้สามารถ standby เป็นตัวรีไซเคิลบอลกลับมาสู่การครอบครองให้ทีมได้ในสถานการณ์ต่างๆ เอริก เทนฮากชื่นชมอูกาเต้ว่าเขาทำได้ดีมากจริงๆกับการหาที่ทางเพื่อสำแดงตัวตนของตัวเองออกมาในการลงเล่นครั้งแรกๆและเมื่อเราได้มาครอบครองแล้วคุณจะได้เห็นเลยว่าระดับของเขานั้นแข็งแกร่งแค่ไหนและความแข็งแกร่งนั้นที่เขามีถูกเติมเข้ามาสู่ทีมอย่างไรมีคำเปรียบเปรยนะครับว่ามันนานแค่ไหนแล้วนะที่ปีศาจแดงไม่ได้มีผู้เล่นประเภทที่สามารถแยกบอลเก่งๆชนิดควักออกมาจากเท้าคู่แข่งต่อหน้าต่อตาแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วแน่นอนถ้าคนล่าสุดที่ให้ความรู้สึกอารมณ์ประมาณนี้คงต้องย้อนไปตอนคาเซมิโร่ย้ายมาปีแรกคำว่าการสำแดงตัวตนในการเล่นออกมาชัดเจนขนาดนี้ไม่ใช่แค่เพียงเอริก เทนฮากเท่านั้นที่นิยามมาโนเอล อูกาเต้เอาไว้ในเกมล่าสุดเพราะแมนเชสเตอร์นิวบทความที่เขียนโดยไทโรนมาเชลก็เลือกที่จะใช้คำเดียวกันนี้เอาไว้ในการเขียนถึงเช่นกันไทโรนมาเชลระบุว่าท่ามกลางความสนใจของผู้คนที่มีต่อบรรดาสตาร์เกมรุกของปีศาจแดงในเกมล่าสุดที่ต่างก็ทำผลงานกันได้อย่างอิสระเสรีนั้นหลักๆแล้วไม่สามารถจะหลงลืมให้เครดิตการเล่นของอูกาเต้ได้เลยว่ามันแผ่อิทธิพลไปถึงจากการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นดุดันกัดไม่ปล่อยจนมีจังหวะหนึ่งที่เข้าปะทะกับผู้เล่นของบาร์ซี่แบบหนักๆจนล้มไปกองกับพื้นได้เลือดและอากัปกิริยาของเขาที่ล้มลงไปแสดงถึงความเจ็บปวดนั้นยังส่งให้กล้องถ่ายทอดสดจับภาพถึงสีหน้าความกังวลใจของเอริก เทนฮากที่ออกอาการอย่างชัดเจนและโชคดีที่สุดท้ายอูกาเต้ไม่เป็นอะไรและอยู่รอดปลอดภัยจากเกมในสนามได้จนถึงตอนถูกถอดออกไทโรนมาเชลก็ทิ้งปมน่าสนใจเอาไว้เช่นกันนะครับว่าการที่อูกาเต้แสดงตัวตนการเล่นที่เป็นลายเซ็นชัดเจนของเขาออกมาอาจมีทั้งแง่ดีและไม่ดีเพราะนี่เท่ากับเหมือนการที่เขาทิ้งนามบัตรภาพจำการเล่นของตัวเองเอาไว้และทำให้ในเกมต่อๆไปเขาจะถูกจับจ้องเพ่งเล็งมากหน่อยจากทีมงานผู้ตัดสินรวมถึงผู้เล่นคู่แข่งที่จะใช้ประโยชน์จากเอกลักษณ์การเล่นของเขาให้เป็นคุณกับพวกเขาเองถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงคาเซมิโร่ตอนย้ายมาใหม่ๆซึ่งมีการเข้าบอลที่ดุดันเด็ดขาดตัดเป็นตัดแต่กลับถูกมาตรฐานการทำงานของทีมผู้ตัดสินอังกฤษบางคนจับจ้องและนำไปสู่บทลงโทษที่กระทบต่อความมั่นใจในการเล่นวิถีทางแบบที่เป็นตัวเองนั่นแหละครับคือสิ่งที่หลายฝ่ายห่วงกังวลว่ามันอาจถูกผลิตซ้ำขึ้นมาอีกกับมาโนเอล อูกาเต้ได้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คงทำได้แค่รอดูกันต่อไปก็เท่านั้นครับอีกคนหนึ่งที่ได้รับการชื่นชมไม่แพ้ใครในฐานะขิงแก่แต่ยังไม่หมดไฟก็คือคริสเตียน เอริกเซนบนแนวทางการบัญชาเกมแบบหมายเลข10ดั้งเดิมที่เนิบช้าไม่เร่งร้อนแต่พรั่งพร้อมไปด้วยคุณภาพในการแจกจ่ายบอลแต่ละครั้งจนพาให้ทีมมีเสถียรภาพในการครองกระแสเกมต่อเนื่องโดยอนาคตของเจ้าตัวนั้นแม้เกมนี้จะผลงานดีแต่ข้อเท็จจริงก็คือสัญญานักเตะของเขากับปีศาจแดงเหลือถึงแค่ปีหน้าเท่านั้นนะครับโดยวี่แววว่าสโมสรจะมอบสัญญาใหม่นั้นก็ไม่มีซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากจากการที่ทีมมีนโยบายใหม่จากฝ่ายบริหารซึ่งต้องการสร้างทีมโดยมีการลดสเกลอายุผู้เล่นลงมาทำให้ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ถ้าสโมสรจะไม่ขยายสัญญากับคริสเตียน เอริกเซนออกไป เพราะแม้คลาสบอลของจอมทัพเดนมาร์กจะยังสามารถพูดได้เต็มปากว่าอยู่ในระดับสูง แต่ข้อจำกัดบางอย่างที่เกิดขึ้นจากความโรยลาด้านอายุทำให้เขาเองก็ถูกตั้งคำถามว่าจะยืนระยะในเกมระดับสูงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือตัวเขาเองไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ โดยเขากล่าวหลังเกมไว้ว่า ถ้าสโมสรบอกว่าผมต้องไป ผมก็จะออกจากทีม แต่จนถึงตอนนี้ผมพูดได้ว่าผมยังไม่ได้ยินใครพูดเรื่องนี้ และผมรู้สึกดีมากๆกับยูไนเต็ด ผมชอบที่จะอยู่ในที่ที่ครอบครัวผมอาศัย และที่ที่ผมจะสามารถสร้างประโยชน์ด้วยการเล่นฟุตบอลให้ นั่นคือเป้าหมายของผมเสมอมา สุดท้ายแล้วสำหรับคริสเตียน เอริกเซนหากว่าฤดูกาลปัจจุบันนี้จะเป็น The Last Dance ของเขาในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เชื่อว่าจะเป็นฉากอำลาที่เขาเอง น่าจะพยายามสร้างสรรค์ออกมาให้งดงามน่าจดจำมากที่สุด เท่าที่โอกาสลงสนามจะตกมาถึงนะครับและหากถึงวันที่ต้องโบกมือจริงๆ ยังไงซะแฟนบอลปีศาจแดงส่วนใหญ่ก็คงจะมีแต่ภาพความทรงจำดีๆ และความรู้สึกดีให้กับเขาอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะแม้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจะไม่ได้ยาวนานมากนัก แต่คริสเตียน เอริกเซนก็พิสูจน์ตัวให้เห็นแล้วว่า แม้หัวใจจะไม่สมบูรณ์พร้อมทว่าก็ยังพร้อมจะสู้เต็มที่เพื่อทำผลงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสุดหัวใจที่เขามีอย่างแท้จริงนั่นเองแหละครับ